ค่ะมารู้จักผลิตภัณฑ์น้องใหม่ของบริษัท Best Life Power Network นะคะ ตัวนี้เป็นกาแฟชงดื่มนะคะ กาแฟสำเร็จรูปชงดื่มนะคะ ตัวนี้จะเรียกว่าสลินทิพย์คอฟฟี่นะคะ อันนี้ออกแบบมาสำหรับคนที่มีรูปร่างอวบอันนะคะ แล้วอยากมีสัดส่วนที่ดีขึ้น อ่ะ ลดน้ำหนักนะคะ แต่แต่ไม่ได้เน้นว่าลดทั่วภาพนะ ตัวนี้จะค่อยๆลดนะคะ เพราะในนี้นะคะจะเป็นสารสกัดธรรมชาติที่ไม่มีผลในเรื่องของ การดื่มไปแล้วน้ำหนักลดแล้วจะกลับมาโยโย่ เพราะการลดของเราลดแบบธรรมชาตินะคะ ค่อยเป็นค่อยไป แต่ท่านไหนที่ที่อยากลดเร็วก็คือออกกำลังกายควบคู่นะคะ แล้วก็ทานอาหารครบห้าหมู่นะคะอ่ะในนี้มีอะไรบ้าง ครีมเทียมของเราทำมาจากน้ำมันรำข้าวนะคะ จะมีวิตามิน อี มีโอเมก้าสาม โอเมก้าหก วิตามิน บี รวม อันนี้จะช่วยในเรื่องของการบำรุงเซลล์สมองและประสาท แล้วก็เพิ่มความจำนะคะ ทำให้คลายความเครียดได้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกาแฟเป็นกาแฟอาราบิก้านะคะ ตัวนี้จะทำให้ร่างกายเราสดชื่น อืม ลดอาการที่เรียกว่าอ่อนล้าในร่างกาย ความเสื่องซึมนะคะ บางคนคือรู้สึกตื่นมาไม่ค่อยสดชื่นอะไรเงี้ย ถ้าดื่มตัวนี้แล้วร่างกายจะสดชื่นขึ้นนะคะ อ่า แล้วก็มีสารสกัดที่ สกัดมาจากถั่วขาว กระบองเพชรนะคะ แล้วก็ส้มแขก ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการลดความอยากอาหารนะคะ แล้วก็รู้สึกทานเข้าไปแล้ว ทานข้าวแล้วคือมันจะอิ่มนานขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วยังมาช่วยในเรื่องของการลดนะคะ การสะสมของไขมัน แล้วก็ในส่วนของการดักจับนะคะ ไขมันที่เราทานเข้าไปใหม่ ดักจับจากนั้นก็ขับออกทางการขับถ่ายนะคะ ตัวนี้จะดีมากเพราะสารสกัดธรรมชาติไม่เป็นอันตรายด้วยเนาะ แล้วที่สำคัญนะคะ ในนี้ยังมีในเรื่องของการช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ เปลี่ยนคาร์โบไฮเดรตนะคะ ไขมันน้ำตาลมาเป็นพลังงานเพื่อสร้างมวลกล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้น คนที่ดื่มตัวนี้ก่อนออกกำลังกายนะคะ จะทำให้ร่างกายเราสร้างมวลกล้ามเนื้อได้ดีขึ้นนะคะ ตัวนี้ดีมากเห็นสัดส่วนที่ชัดเจนมากนะคะ น้ำหนักอาจจะไม่ได้ลดเร็ว แต่ว่าสัดส่วนนี่คือคือเปลี่ยนไป หลายคนที่ดื่มเนี่ยคือเอวเล็กลงนะคะ ชัดเจนมากๆนะคะ แล้วในนี้ยังมีในส่วนของความหวานนะคะ ซึ่งเราไม่ใช้น้ำตาลเป็นตัวทำความหวาน แต่เรา ใช้สารสกัดที่สกัดจากหญ้าหวานนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่มีอันตรายแล้วก็ไม่เพิ่มน้ำตาลในเลือดแน่นอนนะคะ ในแล้วก็ยังมีในส่วนของการช่วยการขับถ่ายนะคะ เพราะอยู่เนี้ยจะมีไซเลียมฮัสตัวเนี้ยจะดีสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกบ่อยนะคะ ขับถ่ายยากเพราะไซเลียมฮัสเขาจะเข้าไปเพิ่มความชุ่มชื่นนะคะ ในผิวของลำไส้แล้วทำให้เราลำไส้เราเกิดการบีบรัดได้ดีขึ้น การขับถ่ายก็จะคล่องขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของการเติมเข้าไปเพื่อช่วยเรื่องผิวได้ด้วยนะคะ คือได้ค่อนข้างครบ สัดส่วนดีแล้วผิวก็ดีด้วยนะคะ ถึงจะสวยครบรสนะคะ ในส่วนของผิวเนี่ย ในเนี้ยจะมีชาเขียวนะคะ มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ซึ่งเป็นคอลลาเจนสายพันธุ์ที่เล็ก ดูดซึมง่ายนะคะ ดื่มไปแล้วคือดูดซึมได้เลย แล้วก็เติมคอลลาเจนในผิวเราทำให้ผิวเรานะคะ ดูอ่อนเยาว์มีความชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็เนียนใสนะคะ ลองเลยไม่ผิดหวังจริงๆ อัดแน่นมากๆค่ะทุกท่าน